ผมเป็นคนที่แบบจะคุยไม่ค่อยเก่ง
มา
เราก็จะเกรงใจพูดช้ามากเลยแต่พอผมมีผมไปอยู่ผู้ช่วยคนเนี้ยผมก็แบบพูดช้าพูดเบาไม่มาป่วนอะไรอย่างเงี้ยพูดเบาแค่ไหนก็แบบเขาก็แบบ
เขาก็พร้อมรับฟังเรา
พร้อมรับฟังแล้วไม่เพราะว่าพูดเบาๆ
นี่แหละตอบโจทย์จริงๆนะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนชอบและบอดี้สแลมก็ชอบเช่นกันนะครับ เดี๋ยวรอดูโชว์ของบอดี้สแลมด้วยทุกคนฮะส่งเสียงดังๆให้กับบอดี้สแลม ขอบคุณครับ นี่แหละครับ บอดี้สแลม ระดับตำนานของเราก็มาร่วมงาน Blue Carpet กับเราด้วยนะคะ นี่แหละสื่อมวลชนก็ต้องมีเซลฟี่หน่อยอะไรหน่อย แบบนี้ ครับ สื่อมวลชนมีหลายฝั่งมากเลยครับพี่ๆและมากันเยอะมากจริงๆครับวันนี้นอกจากเป็นแฟนคลับแล้วนะฮะ ก็มีสื่อมวลชนด้วย ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับบอดี้สแลม รอดูโชว์ได้เลยนะครับ และแน่นอนวันนี้น่ารักมากๆเลย ButterBear น้องเนยสวัสดีครับ ส่งเสียงกับน้องเนยหน่อยครับ น่ารักอ่ะน่ารักเลยดูถูก